พี่เลย
โอเคครับไม่น่าเชื่อเลยนะ 22 ปีได้มาที่ซูเปอร์โซนิกเฉยเลย โอเค ก็เล่นให้สนุกนะพี่ๆนะ ไม่ต้องเกรง
ครับผม
บอกตัวเองนะ บอกตัวเองบอกตัวเอง โอเคขึ้นไปรู้สึกจะไม่มีโค้งแล้วเนาะใช่ปะ
ไม่มี
เข้าไปก็เข้า standby แล้วก็พร้อมแล้วก็ซัดเลย เรือเล็กเรือเล็กปึ๊บ ขึ้นโซโล่เนาะขึ้นโซโล่ เรือเล็กก็จบด้วยตึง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  ตึง กลองก็ ยาพิษเพลงที่สองมันจะขึ้นมา
ยาพิษก็จบเป็นนี่เนาะ ตึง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 
ใช่ใช่ใช่ครับใช่
ตัดออกตัวตลอด
ยาพิษสั่ง
ปกติ
ไม่ได้
เปลี่ยนเบสแล้วก็รีจูนให้ตรง เที่ยวเปลี่ยน
ได้
แล้ว
ส่วนตั้งขาย
สัญญาที่ใครนะที่จะโอเค
ผ่านมา
เดี๋ยวจะหันบอก
โซโล่เดี๋ยวโซโล่ก็เข้ามาแล้วก็ซ้อม ตอนจบก็ สองโลกใช่ไหม ก็ จะรวบ ไม่รวบ
ก็ แล้วเข้า แล้วก็มือแล้วเปลี่ยนลงแล้ว
จริงๆมันก็ครับ
ครับ
เข้าเสร็จปุ๊บ ท้าย ได้จบ
ตื้อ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  แล้วก็รอผู้ส่ง
โอเค
จบแล้วออกไปโค้งเอาไหมครับ
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูป
มีเวลา
เดี๋ยวลองดูน่าจะมีนะ
สมมติเหตุการณ์คือแลนหลุด แลนหลุดไม่มีทางที่สูงเลยนะ
ต่อเลย
สมมติเกิดเหตุการณ์
โอเค
สูงเลย
ครับได้เพลงอ่ะ
ไม่หยุดแล้วเริ่มใหม่นะสูงเลยนะ
โอเค
เอ๊ะ
โอ้